และกันว่าภาพเป็นอย่างไรนะคะ พูดคุยกันค่ะกับคุณวรุตรุ่งขำนะคะ จาก YLG Bullion and Futures ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวรุตคะ
ครับ สวัสดีครับคุณอิงครับ
ค่ะ มาในจังหวะที่ดีพอดีเลยนะคะ วันนี้อยากถาม YLG เหลือเกินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทองคำแหมเมื่อวานนี้วิ่งฉลิวฉิวเฉียดนึกว่าจะขึ้นไปสักประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ปรากฏว่ายังไปได้ไม่ถึงนะคะ ปรากฏว่าเห็นเหลือไปอีกกระดานหนึ่งก็คือ คริปโตเคอเรนซีนะคะ ร่วงทั้งกระดานเลยนะคะ ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งด้วยไหมคะที่ทำให้ทองขึ้นเมื่อวานนี้
ครับ เป็น เป็นปัจจัยหนึ่งครับคุณอิงที่เข้ามา support หรือหนุนให้ราคาทองคำระหว่างวันนะครับ ขึ้นทะยานไปแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่ เดือนครับ ช่วงที่คริปโตเคอเรนซีมีสัญญาณของการอ่อนตัวและปรับฐานลงประมาณ สองทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ ราคาทองคำก็มีการทะยานขึ้นไปแตะระดับสูงสุดของวันบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบประมาณ สี่ เดือนครับแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำนะครับ มีสัญญาณที่ค่อนข้างสดใสในช่วงที่ผ่านมา เอ่อ แล้วก็เริ่มมีแนวโน้มที่จะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อจากการที่สกุลเงินดิจิตอลมีความผันผวนแล้วก็มีการร่วงลงนะครับ
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยจะมีการโยกเม็ดเงินลงทุนครับ จากตัวสกุลเงินดิจิตอลที่หลายคนมองว่าเป็นสินทรัพย์ในการลงทุนทดแทนในส่วนของตัวทองคำนะครับ กลับเข้ามาสู่ในส่วนของตัวทองคำครับเอ่อจริงๆถ้าข่าวจากทางการจีนที่มีการระงับการทำธุรกรรมเกี่ยวกับตัวสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยมีการประกาศออกมาตั้งแต่เมื่อวานประมาณช่วงสายๆแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
แต่เหมือนว่าตัวสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยก็ไม่ได้ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงแรง แต่มาลงแรงในช่วงตลาดสหรัฐ แล้วก็มีการรายงานด้วยว่าการทิ้งตัวลงแรงๆของตัวสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยทำให้
ค่ะ
เอ่อตัวแพลตฟอร์มรายหนึ่งซึ่งเป็นรายใหญ่ของสหรัฐนะครับชื่อว่าเอ่อ Coinbase เนี่ยมีการล่มหรือว่าระบบไม่สามารถทำการซื้อขายได้นะครับ ยิ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนเพิ่มความวิตกกังวลว่าความผันผวนที่ค่อนมากค่อนข้างมากในตัวสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยยังอาจจะทำให้มีความเสี่ยงเอ่อจากความผันผวนส่วนหนึ่งความความเสี่ยงที่สองก็คือแพลตฟอร์มหรือบริษัทที่รับทำการเทรดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีระบบที่จะรองรับหรือมีเสถียรภาพมากนักครับ
ค่ะ อืมค่ะ เมื่อวานนี้เราเห็นนะคะที่เอ่อทางฝั่งของจีนพอเขาแบนนะคะ คริปโตเคอเรนซี คือแบนการทำธุรกรรมเลย คือราคาของคริปโตเคอเรนซีน่าใจหายเหมือนกัน คือลงทั้งทุกเหรียญเลย คือไม่ได้
<laughs> ใช่ครับ
ไม่ได้เว้นแม้แต่เหรียญเล็กๆน้อยๆ ก็คือทั้งกระดานคริปโตเคอเรนซีทุกสกุลเลย ก็คือกระทบไปหมดนะคะ ในส่วนนี้เอ่อแต่ว่าตอนนี้นะคะ ราคาล่าสุดเนี่ยเราก็เห็นว่าสามารถที่จะ rebound กลับขึ้นมาด้วยก็ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนักลงทุนที่เขายังคงลงทุนอยู่ในคริปโตเคอเรนซีเขาก็คงยังอยู่ แต่ว่าราคาทองคำเนี่ย ถ้าเห็นในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ จะ อ่ามันจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปมากกว่านี้ไหมเพราะว่าเป็นการป้องกันจากในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีที่เขากำลังเสียหายกันด้วยค่ะคุณวรุต
ใช่เอ่อมีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันครับคุณอิง ทั้งนี้เนี่ยถ้าเราดูการเคลื่อนไหวของตัวคริปโตเคอเรนซีโดยรวมมูลค่าการเทรดที่เขาสูญเสียไปหรือหายไปทั้งตลาดเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาประมาณ
อืม ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีการประเมินเป็นตัวเงินเนี่ยประมาณ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ แนวโน้มดังกล่าวก็น่าจะทำให้มีเม็ดเงินบางส่วนครับไหลเข้ามายังตัวตลาดทองคำนะครับ
โอ้
ถ้าเราลองมาดูในส่วนของกราฟการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำนะครับเราจะพบครับว่าแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวทองคำตั้งแต่ช่วงเดือนเอ่อมีนาคมที่ผ่านมาครับ ราคาเริ่มมีสัญญาณของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบและอยู่ในเทรนที่เป็นทิศทางขาขึ้นได้อย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยราคามีสัญญาณของการขยับแล้วก็ไต่ขึ้น แล้วก็มีความชันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนแรกเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่เป็นกรอบเส้นสีชมพู เส้นปะสีชมพูนะครับแต่พอสกุลเงินดิจิตอลเริ่มมีสัญญาณของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง หรือสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยเริ่มมีทิศทางย่อตัวหรืออ่อนตัวลงครับ การขึ้นของทองคำก็ชันมากขึ้นครับ
ค่ะ
มาเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่เป็นเส้นสีดำนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเอ่อเรายังมองครับว่าถ้าการอ่อนตัวลงมาของทองคำเป็นไปในลักษณะที่ค่อนข้างจำกัด หรือว่าแรงขายไม่มากนะครับ น่าจะยังคงทำให้ราคาเคลื่อนไหวอยู่ในทิศทางที่สามารถขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับ เอ่อ YLG ก็เลยให้แนวรับย่อยนะครับ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เอ่อ ถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าวครับ แนะนำยังคงเข้าซื้อนะครับ แล้วก็ รอขายทำกำไรเมื่อราคาขยับขึ้น อาจจับตาดูแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เป็นระดับสูงสุดของเมื่อวานนี้ครับ
อืม
ถ้าสามารถผ่านได้ถือต่อครับ
ค่ะ
ไปรอขายที่ต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หรือโซน หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ
อืม
ถือว่าเป็นในส่วนของแนวต้านจิตวิทยาที่ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยกรอบที่เราตีเป็นเส้นปะสีดำเราเลือกเราเชื่อมจากระดับสูงสุดแต่ละจุดเข้าหากันนะนะครับ ก็จะเห็นว่าพอราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นมาเอ่อชนหรือติดกรอบที่เป็น channel ในส่วนของเส้นสีดำเนี่ยก็มักจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับเอ่ออย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าทองคำอาจจะลดในส่วนของความร้อนแรงลงครับคุณอิง
อืม
เพราะว่ารายงานการประชุมของคณะกรรมการ
ค่ะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี เอ่อเป็นการประชุมประจำเดือนเมษายนนะครับ
อืม
มีการบ่งชี้ในตัว report หรือรายงานการประชุมที่เปิดเผยออกมาเมื่อวาน
อืมค่ะ
ว่า เอ่อเจ้าหน้าที่เฟดวิตกกังวลต่ออัตราเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เริ่มมีการเข้ามาหารือหรือคุยกันนะครับ ต่อแนวทางในการควบคุมความเสี่ยงของเงินเฟ้อ ซึ่งอาจจะมีการเตรียมในส่วนของการปรับลดในส่วนของวงเงิน คิว อี ลงนะครับ แนวโน้มดังกล่าวอาจจะทำให้
อืม
ความร้อนแรงของการขยับขึ้นของทองคำเนี่ยเอ่อชะลอตัวหรือ drop ตัวลงนะครับ ซึ่ง
อืม
แม้ว่าจะมีข่าวบวกจากตัวคริปโตเคอเรนซีเข้ามาหนุนครับ แต่ก็มีข่าวลบเกี่ยวกับความกังวลในส่วนของมาตรการ
ค่ะ
คิว อี ที่จะชะลอตัวลงไปนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ทองคำเนี่ยกลับมาแกว่งหรือเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่เป็น
อืม
channel ของเส้นสีชมพูนะครับ ก็อาจจะขึ้นไปได้แค่แนวต้านแรกครับคุณอิง
อืม
บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า
ค่ะ
แล้วก็ไม่ผ่าน เอ่อ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเกิดแรงขายค่อนข้างมาก จนหลุดแนวรับระดับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นกรอบของเส้นสีดำลงมา ราคาก็จะอ่อนตัวลงมาชนแนวรับที่เป็นเส้นสีชมพูนะครับ
อืม
เราก็มองเอาไว้ว่าน่าจะต่ำสุดเนี่ย
ค่ะ
น่าจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ทางนี้เนี่ย
อืม
ถ้าเราประเมินเป็น สอง scenario นะครับ scenario แรกเนี่ยขึ้นเร็วแล้วก็แรงอยู่ในกรอบสีดำ
ค่ะ อืม
เอ่อ scenario ที่สองก็คือขึ้นเหมือนกันแต่ว่าขึ้นไม่ได้แรงมาก อยู่ในกรอบสีชมพูครับ เราก็อาจจะต้องวางกลยุทธ์โดยการแบ่งเป็นพอร์ต
ค่ะ
แบ่งเป็นไม้ๆอะนะครับ ในการเข้าซื้อ
อืม
อาจจะซื้อชุดแรก หนึ่งแปดห้าเก้า หนึ่งแปดสี่สาม เป็น เป็นสักล็อตหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ายืนอยู่เนี่ยก็ถือว่าโชคดีก็ขึ้นต่อนะครับ แต่ว่าถ้ายืนไม่อยู่อาจจะเหลือเงินเอาไว้อีกส่วนหนึ่ง เพื่อไปรอแถวๆบริเวณ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งถือว่าถ้าลงมาที่ระดับดังกล่าวจริง ก็น่าจะสามารถซื้อทองคำได้ในระดับราคาที่ถูกลงไปมากกว่านี้ครับ
อืม ค่ะ เอ่อ ปัจจัยเรื่องของปริมาณเงินในระบบหรือว่า คิว อี ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาใช้ค่อนข้างที่จะเป็นปัจจัยละเอียดอ่อนนะคะสำหรับทองคำด้วยเหมือนกัน ถ้าเมื่อวานนี้พอเปิดเผยรายงานการประชุมแล้วไม่ได้มีเรื่องของสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีร่วงเนี่ย อิงก็เชื่อว่าเมื่อวานนี้ทองคำก็อาจจะถูกขายด้วยเหมือนกันเพราะว่าเงินดอลลาร์แข็งค่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
แนวโน้มการที่เฟดจะถอนเงินกระตุ้นหรือเงินที่อัดเข้าไปในระบบเศรษฐกิจออกนะครับ ณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
คิว อี มีวงเงินต่อเดือนอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสอง แสนล้านดอลลาร์ครับ ถ้าวงเงินในลักษณะดังกล่าวลดลง
ค่ะ
แน่นอนดอลลาร์ก็จะมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ารายงานการประชุมของเฟดค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลาด
อืม
แล้วก็ผิดไปจากที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้ครับ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่รายงานการประชุมจะออกเนี่ย เราจะเห็นเจ้าหน้าที่ของเฟดนะครับ
ค่ะ
มีการออกมาแสดงความเห็นว่า
อืม
ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงวงเงิน คิว อี ยังไม่ได้ลดดอกเบี้ยนะครับ แต่พอรายงานซึ่งเป็นการประชุมในช่วงเดือนเมษายนออกมาเนี่ย
อาค่ะ
ปรากฏว่ามีสัญญาณบางตัวทำให้ตลาดกลับมาวิตกกังวลกันอีกครั้ง ดังนั้นในระยะถัดไปครับคุณอิง
อืม
อาจจะต้องมาจับตาดูว่า ความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟด เอ่อ ท่านต่อไปหรือที่จะออกมาแสดงความเห็นในระยะถัดไปเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงมุมมองต่อการดำเนินนโยบายการเงินหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ถ้ายังออกมายืนยันในรูปแบบเดิมนะครับ
อืม
ก็คือไม่ลด คิว อี ไม่ขึ้นดอกเบี้ย เรามองว่าความวิตกกังวลต่อการที่เฟดจะถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะบรรเทาเบาบางหรือหายไปครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเจ้าหน้าที่มีบางท่านบอกว่า
อืม
เอ่อ จะ จะไม่เปลี่ยนแปลง บางท่านบอกว่าจะเปลี่ยนแปลง เพราะกังวลจากเงินเฟ้อ
อืม
เราก็ยังแนะนำว่าอาจ อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความสับสนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องไปจับตาดูทิศทางหรือตัวเลขเศรษฐกิจว่า เอ่อสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่เฟดจะทำอย่างไร
อืม
ซึ่งการประชุมของเฟดในรอบหรือในครั้งถัดไปนะครับ
ถัดไปอืม
จะมีการประชุมกัน เอ่อ ในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนครับ ก็
อืม
น่าจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยก็จะเอาข้อมูลเศรษฐกิจนำมาคุยกัน แล้วก็นำมาหารือเพื่อกำหนดนโยบายการเงิน เอ่อ ในระยะถัดๆไปอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ค่ะ ก็คือถ้าเกิดเราจะดูเกี่ยวกับปัจจัยที่มากระทบกับทองคำ คือ หนึ่ง คือเรื่องเงินเฟ้อ สอง คือเรื่องของ คิว อี ปรากฏว่าตอนนี้ความกังวลเรื่อง คิว อี ว่าจะลดเนี่ยเริ่มมีเข้ามานะคะ ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์เลยสำหรับการเปิดเผยรายงานการประชุมครั้งนี้ก็คือ อ่ะ ทำไมถึงมีการพูดคุยว่า อ่ะ ถ้าจะมีการลดวงเงินเกิดขึ้นนะคะ ถ้าจะลดแล้วจะลดตอนไหน ลดเมื่อไหร่นะคะ อันนี้น่าจะทำให้ทองคำเนี่ยเจอกดดันอยู่พักหนึ่งเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเป็นกลยุทธ์ในฝั่งที่ เอ่อ เป็นนักลงทุนทองคำแท่ง กลยุทธ์จะเป็นแบบไหนคะ
ครับ สำ สำหรับตัวทองคำแท่งนะครับ เรายังมองว่าน่าจะมีสัญญาณและโมเมนตัมที่ยังคงเป็นบวกได้เหมือนกันครับ แต่ว่าอาจจะต้องเป็นลักษณะของการลงทุนระยะยาวนิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม
การไล่ซื้อแนะนำว่ายังไม่ ยังไม่แนะนำนะครับ ในส่วนของการลงทุนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของรอจังหวะราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาครับ
ค่ะ
จะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า จะมีแนวรับเป็นเงินบาทอยู่ในโซน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ถึง สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็ให้ดู
อืม
สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ถ้าไม่หลุดสามารถถือทองคำต่อได้ครับ ไปรอขายที่แนวต้านบริเวณ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ถึง สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทได้ครับ เราก็ยังมองว่าทิศทางและโมเมนตัมในส่วนของตัวทองคำเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นลักษณะของการทรงตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ได้ ก็น่าจะทำให้ราคามีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อได้ แล้วก็
อืม
โดยสถิตินะครับ ถ้าเป็นในส่วนของเทรนทองคำในช่วงไตรมาสที่สองของ
ค่ะ
สาม ปีที่ผ่านมาครับ
อืม
ราคาแม้ว่าจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นจาก
ค่ะ
quarter หนึ่งกับ quarter สี่ที่เป็นเทรนขาลง แต่ราคาก็จะมีรูปแบบของการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นในรูปแบบของ
ค่ะ
sideway up ครับ แล้วก็ราคาเนี่ยจะไป peak หรือว่าไปทำระดับสูงสุดของปีใน quarter สามนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นนักลงทุนทองคำแท่ง
อืม
เราก็อยากจะถือทองคำยาวๆก็ยังมีลุ้นอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เข้ามารบกวนหรือเข้ามาบั่นทอนการขยับขึ้นของราคาทองคำก็คือการ
อืม
เอ่อ การขึ้นดอกเบี้ยของเฟด การลด คิว อี ของเฟดนะครับ
อืม
ซึ่งอาจจะต้องจับตากระแสข่าวดังกล่าวอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน เพราะว่าอาจจะทำให้มีแรงซื้อแรงขายเกิดความผันผวนในตลาดได้ในบางจังหวะเหมือนกันครับ
อืม อืมค่ะก็ลงทุนทองคำถ้าเกิดว่ามีลักษณะแกว่งตัวเอ่อมีการแกว่งตัวอยู่ตลอดนะคะถ้าเกิดเอ่อเลือกลงทุนในตัวของ tfex เองเนี่ยก็น่าจะทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเอ่อประเมินเกี่ยวกับเรื่องของการทำกำไรหรือว่าลดความเสี่ยงได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเป็นแบบเนี้ยอาศัยแบบปัจจัยเข้ามากระทบดีกว่านิ่งๆถ้านิ่งๆเนี่ยเราอาจจะประเมินยากเพราะว่าราคาทองคำถ้านิ่งเนี่ยลงทุนยากเหลือเกินแต่ถ้าเกิดมีปัจจัยเข้ามาแบบนี้ตัวของทั้ง Gold Futures นะคะ Gold Online ก็น่าสนใจสำหรับการลงทุนในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าปัจจัยที่จะเข้ามาในช่วงนี้ดูไม่ค่อยดีสำหรับทองคำเท่าไหร่นะคะข้ามไปดูในฝั่งของตลาดหุ้นหน่อยนะคะตอนนี้เราเห็นวันนี้ Set Index สามารถที่จะบวกได้นะคะมีสลับลบบ้างนิดหน่อยตอนนี้นะคะตัวของ Set Index นะคะล่าสุดเนี่ยก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะมียังคงบวกได้แต่ว่าบวกอ่อนๆนะคะบวกมา สามจุดห้าแปด จุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดแปดสอง จุดนะคะตอนนี้กลยุทธ์เป็นแบบไหนคะสำหรับ Set ห้าสิบ Futures ถ้าเราต้องเปรียบเทียบกับตัว Set Index ไปด้วยอะค่ะ
ครับสำหรับตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับเอ่อเรายังมองว่าโดยภาพรวมของดัชนีนะครับน่าจะมีสัญญาณการแกว่งตัวในรูปแบบของ
ค่ะ
sideway down ในระยะกลางครับแต่เนื่องจากดัชนีเริ่มมีการฟื้นตัวหลังจากมีการ panic sell หรือปรับฐานลงแรงๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มมีลักษณะของการทรงตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับแต่เนื่องจากความผันผวนของทิศทางตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับยังมี
อืม
เอ่อแรงกดดันให้ดัชนีขยับหรือปรับตัวขึ้นไปได้ไม่ไกลจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า ในประเทศก็ยังมีสัญญาณของการพบคลัสเตอร์ใหม่ๆแล้วก็คลัสเตอร์ที่เป็นเรือนจำหรือทัณฑสถานก็ยังคงดูแล้วยังคงเป็นปัญหาเอ่อต่อการควบคุมยอดจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าดัชนีตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ขยับหรือฟื้นตัวขึ้นนะครับไม่ผ่านแนวต้านในโซนระดับ
ค่ะ
เก้าห้าหก เรายังแนะนำว่าการเปิดสถานะขายยังคงได้เปรียบครับเอ่ออาจจะไปตั้ง stop loss แล้วก็ตัดขาดทุนที่ระดับสูงสุดของเดือนพฤษภาคมคือ
ค่ะ
เก้าหกห้า แล้วก็ระดับสูงสุดของเดือนเมษายนที่ระดับ เก้าหกห้า นะครับซึ่งถ้าราคาเกิดผ่านระดับ เก้าหกห้า ขึ้นไปได้นะครับจะทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมที่มีรูปแบบการเคลื่อนไหวในทิศทาง sideway down เนี่ยเสียไปครับอย่างไรก็ตามนะครับใครที่เปิดสถานะขายเอาไว้อาจจะต้องเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นเนื่องจาก
อืม
มีข่าวจากทางกระทรวงการคลังว่าทางรัฐบาลจะมีการกู้เงินเพิ่ม แล้วก็จะนำวงเงินที่มีการกู้ใหม่เข้ามาใช้จ่ายในสามโครงการหลักๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายทางด้านการแพทย์ควบคุมสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ อย่างที่สองก็คือเยียวยาประชาชน
อืม
แล้วก็อย่างที่สามในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับ ก็เลยมองว่าตลาดน่าจะซึมซับ
ค่ะ
หรือตอบรับในเชิงบวกต่อการที่ภาครัฐจะมีเม็ดเงินอีกหนึ่งก้อนนะครับ เข้ามาพยุงในส่วนของเศรษฐกิจ ก็อาจจะทำให้ดัชนีตัวซีรีส์ เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ยอ่อนตัวหรือย่อตัวลงได้ไม่เยอะ
อืม
ก็ให้จับตาแนวรับแรกนะครับ ที่ระดับ เก้าสามห้า ว่าดัชนีจะทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ไหม ถ้า
ค่ะ
ยืนอยู่ได้ก็แบ่งทยอย ปิดสถานะขายบางส่วน แต่ว่าถ้ายืนไม่ได้เรามองว่าโซนที่ดัชนีอ่อนตัวลงมาหรือเป็นแนวรับสำคัญ
ค่ะ
น่าจะอยู่ที่ระดับ เก้าสองสี่ ครับ ถ้ายังสามารถยืนทรงตัวเหนือระดับดังกล่าวได้
อืม
ใครที่ต้องการเสี่ยงเปิดสถานะซื้อก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะต้องเป็นลักษณะของการซื้อเล่นสั้นหวังจังหวะการ
อืม
rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้น ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนก็ยังมีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงค่อนข้างแรงนะครับ ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กลับมากดดันในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงาน
ค่ะ
ดังนั้นแนว
อืม
โมเมนตัมจากปัจจัยภายนอกที่เอ่อยังคงรุมเร้าอยู่ แม้ว่าจะมีปัจจัยบวกภายในกลับเข้ามากระตุ้นหรือส่งผลเชิงบวกต่อดัชนีบ้าง ก็อาจจะทำให้ดัชนีเคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ไม่ได้กว้างมากนักสำหรับวันนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ ก็ เอ่อ เน้นเป็นกลยุทธ์ trading ดีกว่านะคะ เพราะว่า เอ่อ ด้วยความไม่แน่นอนอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เรายังคงต้องเผชิญทั้งเรื่องของ เอ่อ ปัจจัยต่างประเทศเองนะคะ แล้วก็ยังมีปัจจัยบ้านเราอีกนะคะ เรื่องของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ เอ่อ ก็ ดูบางวันก็สูง บางวันก็น้อยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวคลัสเตอร์ที่เป็นทางฝั่งของราชทัณฑ์เข้ามาอีกด้วยนะคะ อ่า วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะคะ สำหรับคุณวรุตนะคะ ครบถ้วนนะคะ สำหรับกลยุทธ์การเข้าลงทุนนะคะ ที่มามอบให้กับแฟนรายการชุมชนนักลงทุนวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณวรุตด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณวรุตรุ่งขำนะคะ จาก YLG Bullion and Futures นะคะ ให้คำแนะนำนะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทุกๆวันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะ กับรายการชุมชนนักลงทุนเนี่ย เราก็จะ